มากันที่รายนี้บอกว่าตอนนี้มีปัญหาเรื่องของช่องคลอดอายุ 28 ปีแล้วแห้งมากเลย ไม่ทราบว่าเกิดจากอะไร และวิธีการรักษาจะต้องทำอย่างไรบ้าง
คือช่องคลอดแห้งในอายุ 28 เนี่ยต้องถือว่าน่าสงสัยนะครับว่าเพราะว่าจริงๆแล้วฮอร์โมนกำลังพลุ่งพล่านเลยนะครับ
ครับ
ไม่น่าจะมีภาวะวัยทองหรือภาวะหมดประจำเดือนนะครับ
ครับ
อาจจะต้องไปเช็คดูนะครับว่าที่ช่องคลอดแห้งเนี่ยแห้งเพราะอะไรสวนล้างช่องคลอดบ่อยหรือเปล่าใช้น้ำยาทำความสะอาดเฉพาะที่มากเกินไปหรือเปล่า
อืม ครับผม ครับผม
หรือที่สำคัญก็คือการมีเพศสัมพันธ์บ่อยๆนะครับแล้วก็สวนล้างทุกครั้งหลังที่มีเพศสัมพันธ์เนี่ย
ครับ
อาจจะทำให้ช่องคลอดแห้งการที่ช่องคลอดแห้งเนี่ย อาจจะทำให้เสียสมดุลในตามธรรมชาติของช่องคลอดด้วยนะครับ
อืม ครับผม
ระบบนิเวศเสียไปจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ก็หายไป ภาวะความเป็นกรดด่างที่ควรจะเป็นกรดอ่อนๆก็หายไป
ครับผม
พวกนี้อาจจะต้องไปตรวจพบแพทย์นิดนึงนะครับว่าสาเหตุของช่องคลอดแห้งในอายุ 28 ปีเนี่ยเกิดจากอะไร
ครับ ครับผมอาจารย์ประทานโทษ <chuckles> ผมไม่แน่ใจว่าคำว่าแห้งในลักษณะแบบเนี้ยแห้งแบบไหนอาจารย์เหมือนผิวเหมือนแห้งเป็นขุยหรือแห้งแบบหรือแบบไหนถึงเรียกว่าปกติ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกน้ำหล่อลื่นจะไม่ค่อยมีครับโดยเฉพาะพวกนี้จะเจ็บแสบเวลามีเพศสัมพันธ์นะครับ
อ๋อ ไม่ได้หมายถึงอาการปกติ
ไม่ได้เหมือนกับทะเลทรายอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับ
อ๋อ ครับ
ไม่มีน้ำหล่อลื่นเท่านั้นนะครับ
อ๋อเวลามีเพศสัมพันธ์ไม่ได้หมายถึงว่าคุณจะต้องเปียกตลอดเวลาถึงขนาดไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ยังต้องเปียกไม่ใช่แล้วอันนี้ผิดปกติ
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นอาจจะมากเกินไปนะครับชุ่มชื้นตลอดเวลาก็ไม่ดีครับ
ครับ อ๋อผมเข้าใจอ๋อเฉพาะตอนมีเพศสัมพันธ์แล้วมีอาการแห้งก็จะรู้สึกเจ็บแบบนี้นะครับ
อืม ใช่ครับ
เข้าใจได้